สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำทอดมันรวมมิตรนะคะ ทอดมันรวมมิตรนะคะ อุปกรณ์มันก็จะมีหลักๆก็จะมีหมูนะคะ มีหมูสับนะ หมูสับครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสดครึ่งกิโลปลาหมึกสด2ตัวนะ2ตัว แล้วก็กุ้งก็ประมาณ5ตัวนะ กุ้งประมาณ5ตัว กุ้งสดนะคะ ปลาหมึกก็ขีดหนึ่งอะนะ กุ้งก็ขีดหนึ่งอะนะ ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็อุปกรณ์มันก็จะมีพริกแกงนะคะพริกแกง3-4ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะ มีน้ำปลา ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ หัวกะทินะ หัวกะทิก็ประมาณ5ช้อนโต๊ะนะ หัวกะทิ5ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายสักนิดหน่อยนะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ก็มีใบมะกรูดนะ มีใบมะกรูด นะคะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วมีไข่ใส่ไข่ไก่ใบหนึ่งนะ ใส่ไข่ไก่ไป1ใบนะคะ แล้วก็นวดนะ นวดก็จะประมาณสัก20นาทีนะ นวดให้เข้ากัน20นาที แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีก20นาทีนะ แช่ในตู้เย็น20นาที นะคะ เพื่อให้เนื้อมันจับแน่นนะคะ เพื่อให้เนื้อที่เราคลุกไว้เนี่ยมันจับกันแน่นนะคะ ไม่งั้นมันจะเหลวนะ มันจะเหลว เอานะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะทอดให้ดูนะ ทอดให้ดู แล้วตั้งน้ำมันนะคะ น้ำมันก็ให้ร้อนๆ ที่จริงมันต้องปั้นนะ ต้องปั้น แต่คุณยายมีมือเดียวเนาะ มีมือเดียว คุณยายจะทำทีเดียวทีเดียวให้พอดีนะ พอดี นะคะนะคะ นะคะนะคะ จะต้องกดมันก่อน กดมัน โอเค โอเค ยังไม่โดนกด แล้วก็ต้องทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ให้เหลืองกรอบเลยนะ อันนี้เนี่ยก็มีเคล็ดลับนิดนึงตรงที่ เคล็ดลับนิดนึงนะตรงนี้คุณยายก็จะใส่น้ำส้มสายชูไป1ช้อนโต๊ะนะน้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ แป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะแป้งทอดกรอบ3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อที่จะให้มันกรอบยิ่งขึ้นนะคะ น้ำส้มนี่ใส่ลงไปเพราะว่าเพื่อไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นนะคะน้ำส้มใส่ลงไปนะคะเพราะมันเกี่ยวกับการทำหมูเนี่ยน้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ นะคะทอด นี่แล้วเอาช้อนตักใส่นะแล้วเราก็มาบี้เอาช้อนตักใส่แล้วมาบี้ทีหลังนะคะ บี้ทีหลัง ให้เหลืองกรอบเลยนะ นี่มันก็จะมีหมูบดนะมีหมูบดแล้วก็ มีหมูบดนะคะแล้วก็มี กุ้งสดนะมีกุ้งสด นะคะ แล้วก็มี ปลาหมึกนะคะปลาหมึกสดกุ้งสดนะใส่ลงไปมันก็จะกลายเป็นทอดมันรวมมิตรนะทอดมันรวมมิตร น้ำพริกแกงนี่เราก็อยู่ที่ว่าเราก็ชิมเอานะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราทำให้เด็กทาน เด็กตัวน้อยๆทานก็ควรจะใส่สักประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก็พอนะ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะอะไรก็ว่าไปนะคะ ไม่ คือไม่มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่เราว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ หั่นใบมะกรูดนะคะเนี่ยใบมะกรูดฝอยนะใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดฝอยลงไปนะคะ เพื่อความหอมนะเพื่อความหอม การที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยมันจะ ประโยชน์ของมันก็คือทำให้ เนื้อมันจะไอ หนึบหนึบอะนะคะเนื้อเวลาทอดเสร็จแล้วเวลาทานมันจะหนึบหนึบเนี่ยมันเกี่ยวกับว่าเราไปเอาไปแช่เย็นนะคะ หรือถ้าเรารีบทำนะเราไม่ต้องแช่เย็นก็ได้นะแล้วก็ เวลาพอเราหมักเสร็จนะคะ พอเรานวดแป้งนวดอะไรเสร็จเราทอดเลยก็ได้นะตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนๆแล้วก็ทอดได้เลยนะ ถ้ามีเวลาก็ควรจะแช่ไว้ก่อนนะแช่สัก20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะ เอาแล้วคุณยายว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะใช้ได้แล้วเดี๋ยวตักก่อน ขึ้นก่อนนะตักบางส่วนขึ้นก่อนนี่ แล้วก็ตักใส่ลงไป ตักใส่ลงไปอีกนะ1 2 3 เสร็จแล้วแล้วก็ บีบีเอาทีหลัง เราใช้ช้อนตักลงไปตักใส่ลงไปเลยนะแล้วเราก็ใช้บี้เอา ไปบี้เอาในกระทะเลยนะคะให้มันแบนๆนะคะ แล้วเอาลงไปสักพักหนึ่งนะลงไปสักพักประมาณสัก นาที2 นาทีนะเราค่อยบี้นะให้บี้มันจะอยู่ตัวนะคะ มันจะอยู่ตัวมันจะไม่เละนะมันจะจับกันอยู่วันนี้ เดี๋ยวคุณยายจะ ปิดแก๊สก่อน ก็ เอามาเรียงก่อนนะคะ เอามาเรียงก่อน อันนี้ที่เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้ว ก็มาเรียง นะ ทอดมันรวมมิตรนะคะ หรือใครจะมีหมูมีหมูอย่างเดียวก็ได้นะมีหมูอย่างเดียวมีหมูอย่างเดียวมีปลาหมึกอย่างเดียวมีกุ้งอย่างเดียวก็ทำได้นะคะสูตรเดียวกันนะคะ สูตรเดียวกัน โอเค นะคะเสร็จแล้วแล้วก็ อันนี้นะคะ เป็น เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวคุณยายจะบอกโอเค ที่คุณยายใส่ไปนี้จะเป็นใบกะเพราทอดนะใบกะเพราทอดกรอบนะ ใบกะเพราทอดกรอบแล้วก็จะมี ใบมะกรูดด้วยนะมีใบมะกรูดทอดกรอบด้วยนะ ใบกะเพราทอดกรอบกับใบมะกรูดทอดกรอบนะใส่ลงไปนะคะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทอดมันรวมมิตรนะคะทอดมันรวมมิตรนะคะหรือใครจะมีทอดเป็นทอดมันหมูอย่างเดียวหรือว่ากุ้งอย่างเดียวหรือว่าปลาหมึกอย่างเดียวก็ได้นะคะทำสูตรเดียวกันนะคะ รับประทานกับนะรับประทานได้กับอาจาดก็ได้นะคะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะหรือจะเป็นซอสก็ได้นะคะ หรือจะเป็นซอสก็ได้นะคะ โอเคอันนี้ก็ เป็นการสาธิตการทำทอดมันรวมมิตรนะคะทอดมันรวมมิตรนะคะ โอเคนะคะตามรายละเอียดที่คุณยายได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ